จะมาอัปเดตให้ดูค่ะ มดแดงที่เอามาปล่อยเอาไว้เพื่อนๆเห็นไหม นี่ 1 2 3 4 5ต้นนี้ต้นจิกเล็กๆเองค่ะ มีตั้ง5รังอ่ะ นี่แหละค่ะเอามาปล่อยเอาไว้อย่างนี้แหละ เนี่ยเห็นไหมคะ โอ้ยสร้างรังใหม่เต็มเลยอ่ะ เนี่ยได้มดแดงมาก็จะมาปล่อยเอาแม่เขามาปล่อยอย่างนี้แหละค่ะ ดีไหมเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะคะ ดูต้นนี้ค่ะต้นนี้ เป็นต้นยางเนาะเป็นต้นยาง ต้นนี้มีอยู่6รังค่ะต้นนี้6รังเนาะ เนี่ยทำรังใหม่กิ๊กเลยอ่ะ เดี๋ยวก็จะรังใหญ่เนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วนต้นนี้ก็รังเตี้ยหน่อยแต่ก็มีรังเดียวเนาะ รังเดียวแต่ว่าข้างๆนี่มีตั้งหลายรังค่ะ เนี่ยดูค่ะ หลายรังนะคะแต่ว่ารังเก่า ดูต้นนี้รังใหญ่มาก อู้รังใหญ่อลังการเลย รังใหญ่มากๆเลยต้นนี้ อันนี้เป็นต้นทมเนาะเพื่อนๆรังเขาใหญ่ค่ะ ได้ผลเนาะเพื่อนๆ ดูด้วยค่ะ ดูก่อนนะ อู้แต่สูง รังใหญ่มากแต่สูง อยู่สูงมาก นู่น รังเบ้อเร่อเลยอ่ะ ส่วนต้นจิกต้นนี้ต้นเล็กๆค่ะ ต้นเล็กๆแต่ว่า1 2 3 4เห็นไหมคะ รังมดแดงเห็นไหมเพื่อนๆเห็นป่ะ โอ้โห เยอะมากได้ผลเพื่อนๆพามาดูรังมดแดง นี่แหละปล่อยไว้ได้ค่ะเลี้ยงได้เลี้ยงได้ถ้ามีต้นไม้มีอะไรก็เอามาปล่อยอย่างนี้เลย เนี่ย วันนี้อากาศครึ้มทั้งวันค่ะแต่ฝนตก 2-3 เม็ดฝนตกไม่แรงคือถ้าแรงเนี่ยมดแดงเขาจะไข่เล็ก ยังไม่ไข่ใหญ่นะคะถ้ามีฝนมาไข่เขาถึงจะเป็นไข่ไม่เป้งเนาะไข่ใหญ่แต่ช่วงนี้ ฝนน้อยค่ะ มดแดงไข่ยังไม่โตเนาะยังไม่ใหญ่ เดี๋ยวเขาใหญ่แล้วเราค่อย แหย่เขาเนาะแต่ว่าการแหย่ถ้าเราเอามาปล่อยอย่างนี้ถ้าเราแหย่ บ่อยๆเขาก็จะหนีเหมือนกันนะคะเราก็ต้องแหย่มั่งเอาไว้มั่ง เพื่อให้เขาขยายพันธุ์เนาะ ถ้าได้ที่อื่นมาก็เอามาเพิ่มอย่างนี้เนาะ อยู่กับธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นขี้เหล็กป่าเนาะเพื่อนๆนี่ไง อยู่เหมือนกันนะคะต้นนี้ ก็จะมีต้นแดงค่ะต้นแดง ว่าแล้วทำไมถึงชื่อต้นแดง มดแดงชอบอยู่นี่เองถึงเรียกว่าต้นแดงเนาะ แต่ว่าต้นมะม่วงต้นนี้เอามาปล่อยหลายรอบแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าไม่อยู่มดแดงไม่อยู่ค่ะ ก็อาจจะเป็นที่อาจจะมี มดดำหรือว่า มดตัวเล็กๆอยู่เขาจะไม่อยู่ค่ะมดแดงจะไม่อยู่มดแดงส้มอ่ะจะไม่อยู่ ถ้ามีมดแดงมดคันไฟอ่ะมดแดงคันไฟอยู่เขาก็จะไม่อยู่เลยค่ะเพื่อนๆไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะคะสังเกตดูนะมีมดดำหรือว่ามดคันไฟอยู่บริเวณโคนอ่ะเขาจะไม่อยู่ค่ะมดแดงส้มจะไม่อยู่ค่ะ นี่ว่ามาปล่อยหลายครั้งแล้วนะคะแต่ว่าไม่อยู่ หรือว่าทำรังยากก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะใบมะม่วงหรือเปล่าก็ไม่รู้ คลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆพามาดู พามาอัปเดตเนาะ การปล่อยมดแดงเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะถ้าบ้านใครมีต้นไม้ อยู่บริเวณบ้านก็เอามาปล่อยได้เพื่อนๆเลี้ยงได้ค่ะ เพราะว่ามดแดงราคาค่อนข้างจะสูงเนาะเพื่อนๆเนาะ อร่อยด้วย <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย